ได้เห็ดตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ ไม่รู้จะแก่หรือยังนะคะ ตัวเนี้ย ว้ายแก่แล้วด้วย
สวัสดีจากสวีเดนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชีวิตสาวไทยในสวีเดนพิมพ์ชนก ฝากทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีจากสวีเดนค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บเห็ดปวกกันนะคะ แล้วก็ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เห็ดอะไรบ้าง แต่ป่าตรงนี้นะคะ พิมพ์เก็บทุกปีนะคะ ที่จะเป็นเห็ดปวก แต่เรามานะตอนนี้นะคะเพื่อนๆมันก็ค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา นี่ค่ะหนึ่งดอก นี่ค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะหนึ่งดอก ไปดูกันค่ะ เยียบย้อย แก่หรือยังนะ น่าจะยังพอได้นะคะ นี่ค่ะ เห็ดดำใช่ไหมคะเนี่ย หรือว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวเก็บมาดู มีขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ ว้าว เยอะเลยทุกคน อุ้ย ตรงนู้นก็มีค่ะ นี่ อุ้ย ทุกคนดูนี่ค่ะ นี่ก็มี อันนี้แก่แล้ว แล้วก็มีตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้ อีกหนึ่ง เย้ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน ดู นี่มันอยู่ในป่าแบบนี้ นี่ เต็มเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ อุ้ยทุกคนเต็มไปหมดเลยอะ เป็นกอเลยทุกคนดู เลิศมาก นู่นทุกคนดูค่ะ ทุกคนดู ว้าว เก็บแล้วหนึ่งนี่ นี่ค่ะทุกคน หนึ่งดอก สวยๆเลยนี่ตามมาอุ้ยเต็มเลยทุกคน อันนี้แก่แล้วไม่เอาดีกว่า นี่ อ่อนๆเต็มเลยอ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน คนดู อุ๊บ ว้าว ได้เห็ดตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ เจอแต่เห็ดผึ้งเนยนะคะทุกคนวันนี้ มันก็คิดว่าน่า จะแก่แล้วมั้งคะเนี่ยอุ๊ย สีสวยๆนะทุกคนดูสิคะเนี่ย นี่ดู มาทางนี้นะคะเห็ด นี่ค่ะเห็ดผึ้งเนย นะคะทุกคน โอ้ยอันนี้เห็ดปลวกทุกคน แก่แล้วไม่เอา ค่ะณเวลานี้ดิฉันนะคะก็พาทุกคนมาเจอดงเห็ดปลวกนะคะแต่ว่าเป็นปลวกที่แก่ไปแล้ว แต่ก็ยังมีพอหลงเหลือได้เก็บอยู่นะคะเนี่ยทุกคนดูสิคะ ว้าวได้สัก พอได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะเกิดคู่กับเห็ดผึ้งเลยทุกคนดู นี่ดูสิคะว้าว นี่ได้อยู่ทุกคน วันนี้ไม่เอาแก่แล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อยค่ะ ดูสิคะเนี่ย อุ้ยทำไมแล้วหนึ่งดอกทุกคนเห็ดปลวกจ้า อุ้ย เลิศมาก เจออีกดอกหนึ่งว้าย แก่แล้วค่ะ ดูสิคะทุกคนแก่หมดเลยอุ้ยมาทางนี้มาทางนี้ได้หนึ่งดอกทุกคน อันนี้ก็แก่นี่ดอกอ่อนๆตะมุตะมิ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกินกันเลยวันนี้ จะให้ดู โคตรปวก <laughs> แก่แล้วค่ะไปต่อจ้า ได้เห็ดนี้ตัวหนึ่งค่ะ ดูในช่องมาดามมานาสวีเดนเมื่อคืนนี้พี่แกบอกว่าทานได้นะคะก็จะลองเอาไปดูค่ะ และนี่ค่ะเห็ดสีดำๆนี้นะคะ พิมพ์ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเห็ดอะไรนะคะ แต่มันขึ้นเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เหมือนเห็ดนางฟ้าเลยนะคะเนี่ย ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ ขึ้นแบบเต็มมากเลยนะคะเนี่ย อ่อนๆเยอะแยะมากมายเลยเต็มป่าไปหมด แต่เราก็ไม่กล้าเก็บนะคะว่ามันคือเห็ดอะไร ทุกคนเจอเห็ดตัวนี้ค่ะ ในป่าใหญ่ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ นี่ สวยจังเลย ดูใกล้ๆค่ะ นี่ ไม่เก็บให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาเจอเห็ด ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นผึ้งเนยนะคะ แต่ว่ามันแก่แล้ว นี่ค่ะทุกคน มาดูกลุ่มนี้นะคะว่า เขาจะแก่หรือยัง มันแก่หมดแล้วค่ะทุกคน เรามาช้าเกินไป เห็ดผึ้งอยู่หนึ่งดอก ดูสิคะ ว้าย แก่แล้วทุกคน อดเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นป่าผลไม้นะคะ ป่าเก็บบัวแบนะคะ เนี่ย ทุกคน ระหว่างที่เราแพนกล้องไปแล้วเจอเห็ดปวกค่ะ ว้าว นี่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  นี่ แก่แล้วนะเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ นู่นเจอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ดอกนะคะ เพราะดูลักษณะท่าทางแล้ว ว้าย นึกว่าเป็นเห็ดปวก สรุป เห็ดอะไรเอ่ย ดู แต่ว่าบลูแบร์นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน โอ้ นี่ ดู นี่หมวกเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ นี่ ขออนุญาตจับดีกว่า เอ๊ะมันเหมือนเห็ด มันก็เห็ดปวกไม่ใช่หรอ นี่ค่ะทุกคน เจอแต่ดงเห็ดผึ้งเนยนะคะ แต่มันก็แก่แล้วค่ะทุกคน เราก็มาช้าเกินไปนะคะ แล้วก็ เห็ดปวกนะคะ ก็แก่หมดแล้วนะคะ ไม่มีเลยทุกคน เราได้ไม่กี่ดอกเองอะ ดูสิเนี่ย นี่เขาแก่หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินดูไปอีกต่อสักหน่อยแล้วเราไปป่าใหม่กันค่ะ แต่เห็ดที่อยากนำเสนอนะคะ คือเห็ดสีดำตัวนี้นะคะ ทุกคนที่ได้ถ่ายไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นี่เขาจะขึ้นแบบเป็นกลุ่มเป็นกอเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย เยอะเลย เยอะจริงๆ แบบ เนี่ย ทุกคน เยอะมากๆเลยค่ะ เขาจะเกิดเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า แต่ว่า มันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะเก็บให้ดูชัดๆนะคะ เผื่อมีใครให้ความรู้เรื่องเห็ดชนิดนี้ได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เก็บไปกินนะคะ ทุกคนแค่ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็แบบตัวนี้นะคะ อ่อนๆอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใต้ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วมาดูอันนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ จะเยอะมากๆเลยทุกคนแบบ เกิดแบบ ทุกหย่อมหญ้าน่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวอ่อนของเขานะคะ นี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอีกรอบนึงนะคะ ที่เป็นเห็ดดำเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนประมาณนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรียกเห็ดอะไรนะคะ มันเกิดเยอะมากๆ แล้วก็เกิดเยอะเต็มไปหมดเลย ดูสิคะเนี่ย นะคะ นี่ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคน จะเกิดแบบนี้เลยเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ก็พิมก็ไม่รู้นะคะว่ามันคือเห็ดอะไร แต่ก็ไม่ได้เก็บนะคะ ไม่รู้จะแก่หรือยังนะคะ ตัวเนี้ย ว้ายแก่แล้วด้วย นี่ค่ะ แก่อีกแล้ว ถ้าเรามาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็จะได้เห็ดปวกฝรั่งเยอะเลย ดูสิคะทุกคน ดอกนี้จะได้หรือเปล่า มาดูกัน วิได้อยู่ค่ะ ว้าว beautiful จังเลยทุกคน สวยมากเลยอ่ะ ไปต่อค่ะ นี่คือเห็ดที่เราก็ไม่รู้จักอีกนะคะ แปลกจัง นี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เขาจะขึ้นอีกอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ค่ะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปหาชื่อแล้วพิมพ์จะลงไว้ในหน้าคลิปนะคะว่ามันชื่ออะไรนะคะ นี่เต็มป่าเลยทุกคน เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าบ้านเราเขาใช่เขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมากหรือเปล่าคะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยทุกคน ดูอ่อนๆอยู่ด้วยค่ะเนี่ย หรือว่าเราจะลองเก็บไปลองกินดูดีค่ะ มันอ่อนๆอยู่เลยนะคะ สวยดีด้วย นะคะ ลองเก็บไปแบบตัวอ่อนๆนะคะ อันนี้อยู่ จานใหญ่มากเลยทุกคน ดูสิ วิแก่แล้วค่ะ ไม่เอา ดอกแล้วค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งของเรา น่ารักมาก <laughs> พอดีทานเลยค่ะทุกคน นี่ก็ทานได้นะคะทุกคน นี่ อ่อนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ เอาชื่อลงไว้ในคลิป YouTube นะคะ เดินไปตรงไหนนะคะ ก็แก่หมดเลย นู่นนู่นนู่นค่ะทุกคน ดู แก่เต็มป่าเลยอ่ะ นี่ไม่เหลืออ่อนไว้ให้ฉันเลยเหรอ ไหนฉันดูซิ อันนี้น่าจะได้อยู่มั้ง อุ๊ย ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ล่ะคะ ดูซิ อันนี้ก็แก่แล้วมันจะเหนียวไม่อร่อย ไปต่อค่ะทุกคน แน่ เจออยู่หนึ่งดอก น่ารักจังเลยเธอ แล้วก็มีเห็ดผึ้งเนยนะคะทุกคน นี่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 อุ้ย ถ้ากินแล้วอ่ะ นู่นนู่นทุกคนทุกคน เจออีกแล้วเจออีกแล้ว แต่แก่หมดแล้วค่ะเนี่ย ถ้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้เห็ดปลวกฝรั่งเยอะเลยนะคะเนี่ย แก่หมดแล้ว ทุกคนเรามาไม่ทันดูสิ ไม่งั้นนะแบบเราเก็บไม่ไหวแน่เลยอ่ะ <laughs> เสียดายจังเลย อุ๊ยแต่ว่าทางนู้นนะคะ มี อันแน่ อุ๊ย ได้หรือเปล่าไม่เอาดีกว่าเอาแต่ตุ่มๆเนาะทุกคน เอาอีกแล้วค่ะเนี่ยเราเจออีกแล้วเยอะมากๆเลยอ่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยคือเห็ดอะไรคะ อุ้ยแต่มันขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิ นู่นเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย ว้าว เยอะมากๆขออนุญาตถอนขึ้นมาให้ดูนะคะเนี่ย ดูสิคะแบบ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแบบ นี่อ่อนๆอ่อนๆทุกคนมันจะขึ้นแบบอย่างนี้ค่ะ นี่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 ฉันขออนุญาตถอนขึ้นมาเลยนะ นี่อะค่ะ เป็นแบบนี้แล้วก็นี่ค่ะที่เขากำลังจะขึ้นแบบอ่อนๆนะคะตะมุตะมิแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนู้นอีกค่ะ นั่นๆเนี่ยยังอ่อนๆอยู่เลยทุกคนไม่รู้ว่าเห็ดอะไร นู่นแบบเต็มเลยค่ะเนี่ย เยอะมากเลยแหมมายืนยิ้มแฉ่งอะไรอยู่ตรงนี้คะเธอฉันขออนุญาตถอนเธอขึ้นมาให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้เห็นนะว่าสีของเธอเนี่ยสวยมากแต่ว่าทานได้นะคะทุกคนเดี๋ยวพิมพ์จะลงชื่อไว้ในคลิปในช่อง YouTube นะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลย ทำไมเราโชคร้ายอย่างนี้คะทุกคน เห็ดปวกเยอะมากๆเต็มป่า แต่เราเนี่ยก็มาช้ากันเกินไปจนเขานะคะ แกหนีจากเราไปหมดเลย ดูสิคะเนี่ย มีแต่เห็ดปลวกเยอะมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ พอจะมีให้ฉันหรือเปล่าแถวนี้สักดอกหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน พอจะได้ไหมเอ่ย อุ๊ย ถ้าก็กินนะคะ อันนี้ล่ะ อุ๊ย น่ารักจังเลย แต่ว่าที่พิมพ์ดูในช่องนะคะ เขาบอกให้กินดอกตูมๆนะคะ จะอร่อย เราก็เลือกเอาเลยค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน ถ้ายังก็จงช่วย ยกมือบอกด้วย ดูเข้าที หน้าตารู้สิ อุ๊ย ทุกคน ตกใจกับเสียงร้องของพิมพ์นะคะ กระโจนหนีเลย วันนางร้องกลางจ้อง เธอมีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ายังขอจงช่วย ยกมือบอกด้วย ดูเข้าที หน้าตาอ่อนหูดูดีดีก่อสร้างแม่นี้แม่สีลานนา ของดิบของแพงเรายังกันซื้อ ฝากไว้เป็นชื่อฝีมือไทย แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ เธอคงรู้สิ ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้ล้น และกลับไปนอนฝันดี หาเห็ดบวกของเราในวันนี้ก็ประสบความล้มเหลวนะคะทุกคน เพราะว่าแก่หมดทั้งป่าแล้ว เสียดายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดอื่นกันต่อนะคะทุกคน